Government Shutdown รอบนี้นักเทรดทองต้องระวัง เพราะไม่ใช่แค่ Government Shutdown แต่ข่าว Non-Farm ก็เลื่อนออกไปด้วยนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลนะครับได้มีการพิจารณางบประมาณนะครับ และการเห็นชอบในสภานะครับ เป็นเอกฉันท์นะครับทำให้มีการเกิด government shutdown นะครับ หรือพิจารณางบไม่ทันในวันที่ สามสิบ มกรานะครับ และส่งผลให้เกิด partial shutdown นะครับ ซึ่งกินเวลาไป สี่ วันเต็มๆนะครับ และเมื่อวานนี้นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ได้เซ็นอนุมัติงบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยุติการ government shutdown รอบนี้เพียงแค่ สี่ วันครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นอีกทีก็ได้ในสิ้นเดือนกันยานะครับ เพราะงบประมาณชุดนี้นะครับ จะสามารถใช้ได้แค่ถึงสิ้นเดือนกันยาปีนี้เท่านั้นเองนะครับ แต่ยังมีอีกเรื่องนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ในองค์กรไอซ์นะครับหรือตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยสภานะครับอนุมัติงบให้ใช้ได้เพียงแค่ สอง สัปดาห์นะครับ ซึ่งต้องติดตามนะครับว่าอีก สอง สัปดาห์หลังจากนี้งบประมาณเนี่ยจะถูก freeze อีกรอบ และเกิดการ shutdown ในองค์กรนี้หรือไม่นะครับ และที่สำคัญนะครับ trader หรือคนที่เทรดทองนะครับที่รอข่าว Non-Farm ในวันที่ หก กุมภานี้นะครับอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับ เพราะว่าข่าว Non-Farm ได้ถูกเลื่อนออกไปจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ เนื่องจากว่าสำนักงานสถิตินะครับไม่สามารถปฏิบัติงานได้ทัน และเก็บข้อมูลได้ทันนะครับทำให้ตัวเลขข้อมูลข่าว Non-Farm ในเดือนนี้จะต้องถูกเลื่อนออกไปก่อน และอาจจะกลับมาในอีกครั้งอย่างไม่มีกำหนดครับ และทุกคนนะครับสามารถทักหาแอดมินได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเทรดข่าว อยากจะเข้า community และอยากจะเทรดไปด้วยกัน สามารถกดติดตามและ save คลิปนี้ไว้ โดยเฉพาะเรื่องที่